พรบกับประกันแตกต่างกันแบบใด คลิปนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ
ติ๊กมิตรแท้ Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันมาเยอะๆนะคะ ติ๊กมิตรแท้ Channel ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับติ๊กมิตรแท้ Channel ค่ะ มื้อนี้ติ๊กจะมีเทคนิคการเบิ่งพรบกับประกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นให้ความคุ้มครองแบบใดแน่นะคะ อันดับแรกเลยค่ะเฮาก็มารู้จักในส่วนของพรบก่อนนะคะ พรบก็คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนั่นเองค่ะ เพิ่นคุ้มครองหยังแน่ เพิ่นคุ้มครองชีวิตร่างกายแล้วก็อนามัยของทุกๆคนที่ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าที่ประสบอุบัติเหตุหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในการเกิดอุบัติเหตุนั้นๆนะคะ แล้วได้รับการสูญเสียหรือว่าได้รับบาดเจ็บต่ออุบัติเหตุนั้นๆค่ะ อันนี้พรบเพิ่นจะเข้ามาซอยเหลือนะคะ บ่ว่าจะเป็นค่าสินไหมทดแทนหรือว่าในส่วนของค่ารักษาพยาบาลต่างๆค่ะ แล้วทุกคนหูบ่คะว่าพรบหนึ่งฉบับกับเงินเริ่มต้นที่หกร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ ในส่วนของรถยนต์นะคะ เริ่มต้นที่หกร้อยสี่สิบห้าบาทต่อปี แต่ว่าความคุ้มครองเพิ่นถึง ห้าแสนกับสี่พันบาทเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดก็ย้อนกลับไปเบิ่งในส่วนของตีเคสไปก็เข้าไปเบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หากเกิดอุบัติเหตุนะคะ หูบอว่าจุดสำคัญเนี่ย มันจะเฮ็ดให้พรบเชื่อมไปหาประกันได้แบบไหนนะคะ หนึ่งเลยจุดสำคัญของมันนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะ มันเสียหายมีความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จังสิค่ะ แล้วมันเกินวงเงินในส่วนของค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าชดเชยต่างๆนะคะ ที่อยู่เกินวงเงินของพรบนะคะ เฮาก็ไปสามารถสามารถไปเบิกในส่วนของประกันที่เฮาเฮ็ดไว้ได้นะคะ นี่แหละค่ะ จุดสำคัญของพรบกับประกันมันเชื่อมต่อกันแบบใดสำหรับคนที่มีรถเนาะค่ะ แล้วประกันรถยนต์ล่ะมันคือหยังนะคะ ประกันรถยนต์มันก็คือประกันภาคสมัครใจที่บ่มีผู้ใดสามารถมาบังคับให้เฮาเฮ็ดได้ มันขึ้นอยู่กับความสมัครใจของโตเจ้าของรถเอง แต่นะคะ ถึงจะบ่มีไผมาบังคับเฮาเฮ็ด แต่บางครั้งสังคมก็ต้อง อาจจะมีส่วนเข้ามาบังคับให้เฮา จำเป็นต้องเฮ็ดประกันไว้นะคะ ประกันน่ะเพิ่นจะมีอยู่ห้าประเภทนะคะจะมีตั้งแต่ประเภทหนึ่ง สอง สาม สองบวก สามบวกแบบนี้ค่ะอันนี้เขาเอิ่นว่า ประกันภาคสมัครใจนะคะที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วเพิ่นคุ้มครองหยังแน่นะคะ ประกันภาคเพิ่นก็คุ้มครองตั้งแต่นะคะ ค่าสินไหมทดแทนค่ารักษาพยาบาลอันนี้เพิ่นคุ้มครองส่วนเกินที่ในส่วนของพรบเพิ่นให้มาค่ะ แล้วก็ยังบ่พอเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นยังคุ้มครองในส่วนของโตทรัพย์สินบ่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของคนเฮ็ดประกันเองหรือ ทรัพย์สินของคู่กรณีที่เฮาไปเฮ็ดให้เพิ่นได้รับความเสียหายหรือว่า ได้รับความเดือดร้อนนะคะอันนี้ประกันเพิ่นก็จะเข้ามาเยียวยาความคุ้มครองน่ะได้แบบใดก็ได้ ตามประเภทที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะอย่างเฮาเฮ็ดประเภทหนึ่งเพิ่นก็จะคุ้มครองครอบคลุมบ่ว่าจะเป็นโตรถคนเอาประกันหรือว่าโตรถคู่กรณีเองค่ะ คุ้มครองทุกๆอย่างนะคะแต่ให้อยู่ในเงื่อนไขของกรมธรรม์นะคะ ส่วนปสอง ปสองนี่ของมิตรแท้เฮาบ่ได้ได้เฮ็ดออกมานะคะเพราะว่าหยังเพราะว่าความคุ้มครองมันน้อยเพิ่นคุ้มครองแค่รถหายไฟไหม้เนาะก็เลยตรงนี้เฮาบ่เฮ็ดออกมานะคะเพราะว่า คนที่เขามาเฮ็ดประกันหรือว่าลูกค้านะคะจะเสียเปรียบเพิ่นก็เลยบ่บ่เฮ็ดประกันตัวนี้ออกมาค่ะส่วนปสาม ปสามเนี่ยคือ เบี้ยถูกถูกพันต้นๆ สองพันต้นๆแต่ความคุ้มครองก็ หลักสิบล้านนะคะแต่เพิ่นคุ้มครองแค่คู่กรณีหรือว่าบุคคลภายนอกนั่นเองค่ะ ส่วนสองบวกกับสามบวกนี่ค่ะเพิ่นจะคุ้มครองนะคะ โตรถคันที่เอาประกัน กับ โตรถของคู่กรณีค่ะแต่ว่าให้อยู่ในเงื่อนไขนะคะอันนี้เพิ่นมีเงื่อนไขของส่วนของปสองบวกสามบวกเนาะค่ะก็เข้าไปศึกษารายละเอียดหรือว่าย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าที่ติ๊กเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ เขาไปศึกษารายละเอียดเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าใครอยากรู้จักหรือว่า ต้องการหาข้อมูลจังซี่ค่ะ หากนะคะหากคลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์แล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กเองเนาะค่ะเนาะหรือหากอยากสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดหรือว่าการเฮ็ดประกันรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รวมไปถึงประกันอัคคีภัยบ้าน ก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ของติ๊กโดยตรงได้เลยนะคะเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง สอง เจ็ด เก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย